ยันต์นายขนมต้มและคาถาปลุก นายขนมต้มถือเป็นหนึ่งนักมวยที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยาและชาติไทยโดยอาศัยความสามารถในเชิงหมัดมวยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ทางวงการมวยของเราจึงได้ถือว่าวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมทุกปีเป็นวันมวย นายขนมต้มเกิดวันอังคารเดือนยี่ปีมะเมีย พศ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระครั้งกรุงศรีอยุธยาที่บ้านกุมปัจจุบันคือตำบลบ้านกุมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพ่อชื่อนายเกิดแม่ชื่อนางอีมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อนางเอื้อยพ่อแม่และพี่ถูกพม่าฆ่าตายหมดนายขนมต้มต้องไปอาศัยวัดอยู่ตั้งแต่ยังเล็กๆอายุได้ประมาณสิบขวบและเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่เริ่มแรกแตกหนุ่มจนในสมัยพระเจ้าเอกทัตเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าจึงถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยพระเจ้ามังละโปรดให้ปฏิสังขรณ์และก่อเสริมพระเจดีย์เกธาตุในเมืองย่างกุ้งเป็นการใหญ่นั้นครั้นงานสำเร็จลงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พอถึงวันเลิกงามยามดีคือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจึงโปรดให้ทำพิธียกฉัตรใหญ่ขึ้นไว้บนยอดเป็นปฐมฤกษ์แล้วได้ทรงเปิดงานมหกรรมฉลองอย่างมโหฬารจากนั้นขุนนางพม่าได้กราบทูลกับพระเจ้ามังละว่าในหมู่เฉลยมีนักมวยไทยฝีมือดีอยู่คนหนึ่งพระเจ้ามังละจึงได้ให้จัดมวยพม่าขึ้นโดยจัดให้ชกต่อหน้าพระที่นั่งปรากฏว่านายขนมต้มชกชนะนักมวยพม่าไปถึงสิบคนโดยที่ไม่มีใครยืนครบยกเลยสักคนเดียวพระเจ้ามังละถึงกับยกพระหัตถ์ขึ้นตบพระอุระแล้วตัดสรรเสริญนายขนมต้มว่าคนไทยมีพิษทั่วตัวแม้แต่มือเปล่าไม่มีอาวุธเลยตัวคนเดียวชนะถึงสิบคนนี่หากมีเจ้านายดีมีความสามัคคีกันไม่ขัดขากันเองและไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัวฉะไหนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึกพระเจ้ามังละได้โปรดปรานพระทัยมากจึงได้ปูนบำเหน็จแก่นายขนมต้มโดยแต่งตั้งเป็นข้ารับใช้ในกรุงอังวะแต่นายขนมต้มปฏิเสธและขอให้พระเจ้ามังละปลดปล่อยตนและเฉลยคนไทยทั้งหมดให้เป็นอิสระเพื่อกลับบ้านเกิดพระเจ้ามังละก็ยอมทำตามความประสงค์ในที่สุดนายขนมต้มและเหล่าเฉลยคนไทยก็ได้รับอิสรภาพกลับไปยังบ้านเกิดคือแผ่นดินไทยที่มีกรุงธนบุรีเป็นราชธานีโดยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนายขนมต้มก็ได้อาศัยอยู่บ้านเกิดอย่างสงบแต่ไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปเมื่อใด ยันต์นายขนมต้มจึงถือว่าเป็นยันยอดครูมวยวีรบุรุษคุณครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนท่านได้รำลึกถึงคุณงามความดีจึงเอามาทำเป็นยันเพื่อให้คอยปกป้องผู้ที่สักยันหรือบูชาให้นายขนมต้มมอบความแข็งแกร่งความกล้าหาญหัวใจที่เด็ดเดี่ยวไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดและไม่ชอบเห็นใครข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนกว่าครับ คาถาปลุกนายขนมต้มสั้นๆว่าดังนี้ โกโรโกเข ถ้าท่านไหนจะนำไปใช้ถ้าภาวนาแล้วมีอาการหูร้อนหรือตัวชาเบาๆก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าพระคาถาในวันนี้หากท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไปหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ